สวัสดีครับผมอดิศักดิ์นาคีสังครับ ครูฝึก V Group Honda Car สาขาปากเกร็ดเมืองทองครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอาการวิ่งแล้วพวงมาลัยสั่นครับ วิธีการแก้ไขเราแก้ไขแบบไหนแก้ไขยังไงเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมคลิปกันครับ ครับเราก็ตอนนี้นำรถออกมาทดสอบนะเกี่ยวกับ วิ่งที่ความเร็วขณะหนึ่งมีอาการพวงมาลัยสั่นนะครับ ก็ความเร็วที่จะสั่นนะครับ เริ่มตั้งแต่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เริ่มมีอาการสั่นหรือบางครั้ง จะอยู่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะมีอาการสั่น เมื่อเราเจอลักษณะอาการแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับหนึ่งเราจะต้องตรวจ สภาพยางก่อนว่ายางของเรานั้นเสื่อมสภาพหรือยังนะครับแล้วก็เช็คลมยางนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเลยนะครับ ดูล้อ ดูแม็กเราหรือเป็นล้อกระทะ ว่าก่อนหน้านี้เคยไปตกหลุมหรือเปล่านะฮะจึงทำให้อาการนี้มันเกิดขึ้นมานะครับ หากอาการนี้เกิดขึ้นมานะครับเราก็ นะครับถ้าตรวจสอบยางแล้ว แม็กแล้วหรือก็ล้อกระทะแล้วมันไม่มีอาการผิดปกตินะฮะยางอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะก็แนะนำว่าจะต้องนำรถนะฮะเข้าศูนย์บริการเพื่อที่จะ ทำการถ่วงล้อนั่นเองครับ ครับผมเมื่อเราไปทดสอบแล้วนะครับมีอาการพวงมาลัยสั่นเราก็ตรวจสอบยาง ตรวจสอบลมยางทุกอย่างปกติ เราก็นำล้อเข้ามาถ่วงที่ตัวเครื่องนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่าอาการมันหายหรือไม่ หลังจากที่เราทำการถ่วงล้อเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาทดสอบ เพื่อยืนยันอาการปัญหาวิ่งนะแล้วพวงมาลัยสั่นนะครับตอนนี้ผมก็ ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันนี้ก็นิ่งแล้วนะครับหลังจากที่ถ่วงล้อมา ครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับในการแก้ปัญหาวิ่งมีอาการพวงมาลัยสั่น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราด้วย V Group V Care สวัสดีครับ